คนนอกไม่เคยรู้มาก่อนกับความลับในอาชีพการทำงานที่ถูกแชร์โดยชาวเน็ต ทุกอาชีพที่เราเห็นต่างมีขั้นตอนการทำงานที่หลากหลาย ที่เราไม่รู้รายละเอียดทั้งหมด หากไม่ได้มาลองทำด้วยตัวเอง และแน่นอนว่าบางอย่างมันก็เป็นความลับที่ไม่ได้บอกให้คนนอกได้รับรู้ เมื่อเร็วๆนี้มีสมาชิกเว็บไซต์ Reddit คนหนึ่งได้ตั้งกระทู้สอบถามเพื่อนสมาชิกถึงความลับในงานที่ตัวเองทำอยู่ และนี่คือคำตอบส่วนหนึ่งจากชาวเน็ตที่เล่าเรื่องจะมาเล่าให้ฟัง เมื่อพร้อมแล้วไปชมกันเลย การใส่ถุงมือในห้องครัวเป็นเรื่องเหลวไหล มันไม่ได้ปกป้องอะไร แถมยังมีโอกาสแพร่กระจายเชื้อโรคได้มากขึ้น เพราะเราไม่เคยล้างมันระหว่างสัมผัสอาหารประเภทต่างๆ มันเหมือนภาพลวงตาที่ทำให้ดูสะอาด และเป็นมืออาชีพในฐานะพ่อครัว ผมอยากล้างมือมากกว่าที่จะสวมถุงมือยาง ฉันทำงานอยู่สถานรับเลี้ยงเด็ก บางครั้งเราก็เห็นเด็กเดินได้ก้าวแรก แต่เราไม่เคยบอกพ่อแม่ให้รู้เลย เพราะเราไม่ต้องการให้พวกเขารู้สึกแย่ที่พลาดช่วงเวลานี้ไป ไม่มีอะไรเกี่ยวกับรายการ The Voice American Idol เป็นเรื่องจริง คะแนนโหวตของคุณไม่สำคัญ ทุกสิ่งถูกกำหนดไว้แล้ว บางครั้งพวกเขาเลือกเพลงออดิชั่นให้คุณด้วยซ้ำ และหากพวกเขาต้องการฉีกหน้าคุณเพื่อความบันเทิง พวกเขาก็จะเลือกเพลงที่รู้ว่าคุณร้องไม่ได้ ผมทำงานที่โรงงานบรรจุขวดน้ำมันมะกอกในนิวยอร์ก เรามีน้ำมันเพียงชนิดเดียว แต่บรรจุไว้ในแพ็กเกจที่แตกต่างกันถึง 27 ยี่ห้อ ซึ่งขายในราคาที่แตกต่างกัน บางขวดอ้างว่านำเข้า บางขวดอ้างว่าเป็นน้ำมันบริสุทธิ์ และบางขวดก็อ้างว่าเป็นน้ำมันบริสุทธิ์สกัดเย็นบ้าง บางยี่ห้อขายในราคา 30 เหรียญในขวด 12 ออนซ์ โดยที่บางยี่ห้อขายในราคา 12 เหรียญในขวด 128 ออนซ์ ทั้งที่เป็นน้ำมันชนิดเดียวกัน สตาร์บัคมีถังขยะรีไซเคิลภายในร้าน เพื่อแสดงภาพว่ารักโลก แต่ส่วนใหญ่แล้วขยะทั้งหมดจะถูกนำไปทิ้งรวมกัน เพราะโรงงานไม่มีแผนกรีไซเคิล ฉันไม่รู้ว่านี่เป็นความลับหรือเปล่า แต่พนักงานต้อนรับและกัปตันบนเครื่องบินจะไม่ได้เงินเวลาเครื่องบิน delay เวลาที่คุณโกรธที่เครื่องบิน delay พวกเราก็เช่นกัน งานที่เกี่ยวกับ animator ได้รับความนิยมสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่สตูดิโอแอนิเมชันขนาดใหญ่ และบริษัทเกมต่างๆ ปฏิบัติต่อพนักงานของพวกเขาไม่ดี และแทบจะไม่จ่ายเงินให้พวกเขาเลย แต่คาดหวังให้พวกเขาทำงานหนัก เพราะคิดว่าพวกเขามีความรักในงานนี้ และสตูดิโอสามารถหลีกเลี่ยงสิ่งนี้ได้ เพราะมี creator อีกหลายแสนคนยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะทำงานนี้ เพียงแค่มีโอกาสที่ได้ทำงานกับสตูดิโอแอนิเมชันขนาดใหญ่ จริงๆ แล้วไม่ใช่เฉพาะแอนิเมชันแต่อุตสาหกรรมบันเทิงทั้งหมดก็เป็นแบบนี้ ฉันทำงานในวงการพรีเวดดิ้งทุกบริการที่คุณต้องการสำหรับงานแต่งงาน มีราคาที่กำหนดไว้ทั้งหมด เพราะเรารู้ว่าอย่างไรคุณก็ต้องจ่าย ฉันทำงานอยู่ที่โรงภาพยนตร์แห่งหนึ่ง ขายป๊อปคอร์นถุงใหญ่ในราคา 5.99 เหรียญหรือประมาณ 190 บาท ในขณะที่ต้นทุนรวมทุกอย่างแล้วแค่ 6 เซนต์หรือประมาณ 2 บาทเท่านั้นเอง นโยบายที่ร้านคาเฟ่ในแคนาดาที่ผมทำงานอยู่ คือให้ของฟรีกับลูกค้าจนกว่าพวกเขาจะหยุดต่อว่าเรา ถ้าคุณจะเช่าโกดัง คุณไม่จำเป็นต้องทำประกันกับพวกเขาเสมอ ถ้าพวกเขาบอกว่านี่เป็นข้อบังคับ มันผิดกฎหมายที่จะบังคับคุณให้ทำประกัน นอกจากนั้นค่าเช่าก็ยังขึ้นทุกปีตลอดไป ผมทำของที่มีราคาแพงมาก ซึ่งรัฐบาลหลายประเทศ หรือผู้ที่มีฐานะบางรายสามารถซื้อได้ โดยเครื่องจักรที่ผลิตทุกชิ้นจะสามารถใช้งานได้ก็ต่อเมื่อต้องยืนอยู่ตรงนั้นและใช้ไม้จิ้มลงไป ซึ่งมันไม่มีไม้พิเศษอะไรด้วยซ้ำ มันก็แค่แท่งโลหะที่พันด้วยผ้าเทปรอบๆไว้เพื่อจับ โดยเราจะให้คนใหม่ๆทำ เพราะมันน่าเบื่อสุดๆ ในห้องสมุดมีกระดาษชำระ สิ่งของต่างๆ รวมถึงพันธบัตรถูกทิ้งไว้เป็นที่คั่นหนังสือ ที่จริงแล้วไวน์ไม่ใช่มังสวิรัติ ซึ่งขั้นตอนการทำจะต้องใช้ไข่ขาวและบางส่วนของปลา นอกจากฉันทำงานในห้องชิมไวน์ ผู้คนมักจะถามว่า ฉันเป็นวีแกน แต่ขอบคุณพระเจ้าที่ฉันยังสามารถดื่มไวน์ได้ ซึ่งฉันอยากจะบอกพวกเขามากเลย ว่าพวกเขาก็คิดไม่ถูกต้อง แต่ฉันก็ไม่ได้บอก เพราะฉันก็อยากขายไวน์ให้พวกเขาด้วย อาหารบนจานของคุณที่ถูกจัดวางไว้อย่างสวยหรู ไม่ได้ทำด้วยความรักหรือความเอาใจใส่ มันถูกทำขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยความเครียดและความเกลียดชังของเหล่าพ่อครัว สำหรับใครๆที่มีความลับในงานของตัวเองที่อยากบอกให้คนอื่นได้รู้ สามารถพิมพ์บอกได้เลยในคอมเมนต์ครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และช่วยกันกดแชร์เยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล่าเรื่องด้วยนะครับ แล้วหากใครยังไม่กด sub ช่วยกันกด sub หรือกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้รู้ก่อนใคร วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ